มาแล้วครับขบวนสองห้าเจ็ดนะครับตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับเครื่องการลงแล้วครับ ลงครับสองฝั่งนะครับมาแล้วครับ ขาลงเรียบร้อยนะครับสี่ขานะครับ รถจากอันสตอมนะครับไฟโผล่มานะครับ นะครับรถจากอันสตอมนะครับ เครื่องเดิมนะครับ อันสตอมนะครับ ซี ซี หนึ่งห้านะครับ ผ่านถึงการถนนอู่ทองครับขบวนสองห้าเจ็ดธนบุรีน้ำตก เรียบร้อยครับขบวนสองห้าเจ็ดนะครับเดี๋ยวเจ็ดสองหกครับออกจากสถานี กาญจนบุรีต่อเลยครับ เรียบร้อยครับอีกห้านาทีครับเจ็ดสองหกออกต่อนะครับเรียบร้อยครับสองห้าเจ็ดไปแล้วครับ นะครับ ขบวนเจ็ดสองหกนะครับ ออกกาญจนบุรีสิบโมงสามสิบสี่นะครับคือการลงนะครับ ครับกดลงครับ ครับคือการลงเรียบร้อยครับ ครับไฟว่าติดนะครับไฟว่าฝั่ง บี นะครับทางสถานีกาญจนบุรี
เจ็ดสองหกอูทองไว้ว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ เอาหนึ่งครับคุณนาย
เครื่องแคทนะครับ ซี หนึ่งสองสี่นะครับหัวเปล่านะครับ
วิ่งเร็ว การบุรีผ่านอูทอง
ไปแล้วค่ะที่กันทองครับขายกขึ้นเรียบร้อยครับสี่ขานะครับ เรียบร้อยครับหมดรอบครับไปแล้วครับ เดี๋ยวตามด้วยขบวนสองห้าแปดนะครับ มา สองโมงห้าสิบนาทีนะครับ ขบวนสองห้าแปดนะครับ วันนี้มาถ่ายเครื่องกั้นอัตโนมัติปากแพรกนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสองโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับ ส่วนการลงนะครับ เครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับจากอัลสตอมนะครับเปิดไฟไปครับ โอ้ยตัดงานรถไฟนะครับ อัลสตอมนะครับ ซีซีหนึ่งห้านะครับ รับผ่านถึงกันอัตโนมัติปากแพรกนะครับผ่านเรียบร้อยครับ ขบวนสองห้าแปดน้ำตกธนบุรีครับผ่านเรียบร้อยครับไปแล้วครับ ครับขบวนสองห้าเก้านะครับสี่โมงสิบเจ็ดนาทีนะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ครับขาลงครับ รถจากอาร์ซอมนะครับ
แล้วก็ลงมาแล้วนะครับ จากอันต้อมนะครับ
มาครับอัลสตอมนะครับ
อคลสองห้าเก้าอูทองไปว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
มาครับ
มายังไวเลยครับ
เครื่องเดิมนะครับ สี่สองศูนย์สี่นะครับ ไปรับผ่านถึงกันอู่ทองครับวันนี้ครับลุงบิ๊กนะครับ ขับสองห้าเก้านะครับธนบุรีน้ำตก มุ่งหน้าเข้าสถานีกาญจนบุรีนะครับรถจากอาร์สตอม นะครับ ลุงบิ๊กขับนะครับบีบ วีดมาเลยครับไปแล้วครับเรียบร้อยครับ